อาจารย์มาขอพรพระพิฆเนศนะคะ ขอจับไพ่เสี่ยงทายนะนะคะ ใครเลือกไว้เลยนะคะไพ่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่นะคะ เขียนไว้ในใจนะคะ ตั้งไว้ในใจหรือว่าจะเขียนออกมาก็ได้เนาะนะคะ คอมเมนต์มานะคะ ใครเลือกไพ่เบอร์หนึ่งไพ่ใบแรกออกมาแล้วนะคะอ่าไพ่ Temperance นะคะ มีเทพีแห่งการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนาะใครเลือกไพ่ใบนี้อาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือโยกย้ายที่ทำงาน แต่ว่าถือว่าโยกย้ายไปในทางที่ดีเนาะนะคะ หรือว่าใครเอ่อเลือกไพ่ใบนี้นะ เวลาเดินทางก็ขอให้หรือไปไหนก็ตามขอให้ซื้อเลขเอาไว้เนาะนะคะ จะมีโชคลาภจากการเดินทางไพ่ใบที่สองนะคะอ่าเป็นไพ่ The Sun The Sun โชคดีในทุก ๆ เรื่องค่ะ การงานการเงินทุกการทุกอย่างเลยโชคลาภถือว่าได้โชคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใครเลือกไพ่ The Sun ถือว่าได้โชคดีในทุก ๆ เรื่องไพ่ใบที่ สาม เป็นไพ่ของ Wheel of Fortune เนาะโชคลาภมาจากทรัพย์สินที่ดินนะคะบางคนที่จะขายที่หยิบไพ่ใบนี้ขึ้นมาได้ขายที่แน่นอนนะคะ หรือว่าโชคลาภมาจากเขาเรียกไงคะ ที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะนะคะตัวเลขอยู่จากในบ้านเรานะคะ โชคลาภมาจากมาจากตัวเลขในบ้านเรานะคะ มีโชคลาภแน่นอนนะคะไพ่ใบที่สี่อ่าเป็นไพ่สิบเหรียญใครเลือกไพ่ใบที่สี่เนาะเงินทองมาแน่นอนรางวัลที่หนึ่งรางวัลโชคลาภใหญ่ก้อนใหญ่จากการทำงานบางคนได้โบนัสสิบเดือนหรือเป็นปีเลยก็ได้นะคะบางคนมีเกณฑ์ได้ปรับ ตำแหน่งได้เลื่อนตำแหน่งได้ขึ้นเงินเดือนค่ะ โชคดีนะคะ